สวัสดีค่ะก้อยบ้านย่าการ์เด้นนะคะ วันนี้มาอัปเดตไม้ที่สวนกันเนาะ ค่าจะส่งเหมือนเดิมเลย100 บาทจะกี่กระถางก็ได้นะคะ100ก็จะส่งเป็นปอนอ EMS แบบตะกร้าให้นะคะ แล้วก็ ทางร้านยังไม่มีเก็บปลายทางเนาะก็ติดต่อแม่ค้าได้เหมือนเดิมเลย 0896731637 เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ หรือจะทักไปที่เพจบ้านย่าการ์เด้นก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่ามีไม้อะไรที่พอแบ่งให้พี่ๆได้บ้างนะคะ มากันที่ตัวต้นแรกเลยนะคะ อันนี้ ต้นเก่าแต่ใบเขามีช้ำน้ำเนาะเพราะว่าเขาด่างจัดนะคะ อันนี้ก็ราคาเดิมนะคะ 2,200 บาทนะคะ 2,200 แล้วก็จะมีด่างสเตีย อันนี้ใบใหม่มาสวยเลย นี้รอเขากัดสีเนาะ เหลืองแบบนี้เลย อันนี้ 2,800 เหมือนเดิมนะคะ ทั้งหมดเป็นไม้ตอเนาะ แล้วก็จะมีมาเพิ่มก็คือเป็นตัวด่างขาว ด่างขาวมิ้นท์นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมิ้นท์เนาะ เป็นไม้ตอนะคะ 1,500 บาทนะคะ กระถางนี้เนาะ แล้วก็ กระถางเล็กเหลือ1กระถางนะคะ อันนี้ใบใหม่มาล่าสุด ยังราคาเดิมนะคะ 950 เนาะ แล้วก็มาเป็นมอนมิ้นท์อันนี้เข้าฟูมินแล้วนะคะ เริ่มเข้าฟูมินแล้วนะ แล้วก็อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเขาด่างนิดนึง แต่หลอดใหม่กำลังจะมาเนาะ รายการเขา อันนี้ขอที่850 บาท แล้วก็มอนกระดูก ราคาเดิมเลย อันนี้700ใบเริ่มฉีกแล้ว แล้วก็ มาไซส์ใหญ่อีกนิดนึง อันนี้จะเป็น750นะคะ750มี2กระถางนะ อันนี้หลอดใหม่มาแล้วเนาะ แล้วก็มี การส้มนี้ใบกลางแล้ว ตรงหูเนี้ยด่างนะ แต่ไม่แน่ใจว่า เดี๋ยวรอเขากัดสีนิดนึงนะคะ อันนี้อยู่ที่ 2,000 บาทเนาะ แล้วก็ Emerald Queen 500 เอาไปเลย แล้วก็มาที่ กุ้งทอทั่มนะคะ กุ้ง X ทอทั่ม อันนี้จะเป็นไม้วางข้อนะคะ มาลากเดินดีแล้ว กระถางนี้ขอที่ 1,100 นะคะ อันนี้ซื้อลาย อันนี้ขายราคาขายลายเลย อันนี้ 1,100 แล้วก็จะมามีตัวทอถ้ำตัวแท้นะคะ ตัวนี้เนาะ ทอถ้ำตัวแท้ เป็นไม้วางข้อ ไม้วางข้อแทงหน่อแล้ว อันนี้ขอที่ 3,000 ขอที่ 3,000 บาทนะคะ อันนี้เอาไปลุ้นนะคะ เพราะว่าตัดสดเขายังขายกันอยู่ที่ 2,500 ถึง 3,000 เนาะ อันนี้ติดตัวแล้ว มีหน่อแล้วนะคะ 3,000 แล้วก็มาที่ Pink Princess Orange Princess นะคะ ไซส์ใหญ่มาก อันนี้ใบเขาเสียนิดนึงเนาะ อันนี้ใบเขาช็อตตอนชำนะคะ ใบใหม่ อันนี้ใบใหม่ล่าสุด แบบนี้เลย อันนี้ขอที่ 200 บาท Pink Orange Princess นะคะ แล้วก็มาที่ Pink Princess ลาย Galaxy นะคะ อันนี้ 150 150เอาไปยกยอดได้แล้วนะ ก้านลาย แล้วก็มาที่เสน่ห์จันทร์ดำด่าง ดำด่างชมพูนะคะ อันนี้น้องด่างทุกใบเนาะ อันนี้ขอที่ 150 เหมือนกันดูรากออกมาแล้วเนาะ 150 บาทนะคะ แล้วก็มาที่บ็อกซี่ด่างเนาะ อันนี้ ใบเก่าๆเขามีอาการแบบช็อต อันนี้ใบใหม่ นี้ใบก่อนหน้านี้นะคะ เพราะหนูเลี้ยงร่มสีเขาก็เลยจะกลืนๆหน่อยเนาะ วันนี้เอาไปเลย 250 บาท วันนี้ถ่ายเทให้เลยนะคะ คือพี่ๆเอาไปเลี้ยงต่อเนาะ เพราะว่าที่บ้านหนูเลี้ยงใต้ต้นมะม่วง แสงเขาจะไม่ค่อยเยอะ แล้วเขาก็เลยจะกลืนแสงเนาะ 250 นะคะ บ็อกซี่เนาะ แล้วก็มาปล่อยอโลนะคะ หนูจะมาปล่อยอโล 2 ต้น ตัวนี้เป็น Pink Dragon ด่างเหลือง Pink Dragon X กับชมพูอะไรอะจงอางนะคะ หนูไม่แน่ใจหนูได้มานานละ เลี้ยงจนแบบ โอ้โหมี งัดหน่องัดไข่ได้เลย อันนี้ลูกเขานะคะ ลูกเขาด่างมากเลย กระถางนี้ขอที่ 250 นะคะ 250 บาทเนาะ มาแบบอย่างนี้เลยพี่ๆเอาไปแบบพี่ๆคนไหนแบบเพาะเก่งๆเนาะ หนูเลี้ยงทิ้งเลี้ยงขว้างเลย 250 นะคะ Pink Dragon หนูไม่แน่ใจเขาไปเอ็กกะอะไรหนูจำไม่ได้ ซื้อมานานละ อันนี้ก็อีกต้นนะคะ ต้นนี้จะไซส์ใหญ่แต่ลูกไม่ค่อยเยอะ อันนี้ขอที่กระถางละ200อันนี้ขอ200นะคะ ถ้าตอนแพ็คหนูจะเอา กากมะพร้าว หรือเอากระดาษทิชชู่อบอีกทีนะคะ เพราะหนูจะไม่เติมดินเข้าไปเนาะ ให้พี่ๆเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ อันนี้200 แล้วก็มาปล่อยกันที่อีกหนึ่งต้น อันนี้จะ เริ่มจะโรโรหน้าไม้อีกนิดนึง <laughs> หนูไม่มีเวลาเลี้ยงเนาะมันไม้มันเยอะมาก อันนี้จะเป็นแบบ อันนี้มีลูกแล้วด้วย อันนี้จะเป็นโชคผสมเงินหนานะคะ โชคผสมเงินหนาขอที่350เนาะ ด่างแบบนี้เลย อันนี้พี่เอาไปเลี้ยงใหม่ได้เลย350ตอนที่หนูซื้อน่าจะแรงกว่านี้หนูไม่แน่ใจจำไม่ได้เนาะ อันนี้ขอที่350บาทนะคะ จะมี2ต้น อันนี้จะมาเทไม้ให้เลย อันนี้ก็เป็นเงินหนาด่างเหมือนกัน อันนี้จะด่างลายไม่จัดเนาะ อันนี้ขอที่150 150นะคะ150บาทเนาะ อันนี้จะเป็นบ็อกซี่อีกหนึ่งต้น ต้นใหญ่ หนูไปลงไลฟ์น้องเจมไว้อยู่ที่450เนาะ วันนี้หนูเซลล์ในช่องหนูเลย อันนี้ขอที่350นะคะ อันนี้จะกระถางใหญ่กว่ากระถางเมื่อกี้เนาะ แต่ใบเขาก็จะมีตำหนิ ตามนี้เลย อันนี้ขอที่350นะคะ350บาท ลดมาเลย100นะคะ แล้วมากันต่อที่กวักพระพรหมด่าง ค่ะ ด่างป่านะคะ ตัวนี้เป็นตัวมาเบิลเนาะ อันนี้ขอไปที่100นะคะ100บาท แล้วก็จะมีวันนี้มีเลกาซี่ปล่อย1กระถางนะคะ รากเดินดีแล้วเนาะ นี่หนูสวมกระถางให้ อันนี้ใบล่าสุดนะคะ อันนี้ใบรอง อันนี้ใบแรกนะคะ เป็นไม้หน่อเนาะ อันนี้หนูขอที่ 3,500 บาทนะคะ 3,500 เลกาซี่เนาะ 3,500 บาท 100มอนเตอร่าเดลิเลกาซี่นะคะ แล้วก็จะมีคีมูเร่ คีมูเร่ไซส์เล็ก ตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นไม้เนื้อเยื่อเนาะ คีมูเร่ไม้เนื้อเยื่อ อันนี้หนูขอที่ 1,000 บาทนะคะ คีมูเร่ไม้เนื้อเยื่อเนาะ อันเนี้ย ลายอนาคตดีมากเลย ลายสเตียกระจายเนาะ อันเนี้ยแบบเนี้ยเลี้ยงง่าย หนูขอที่ 1,000 นะคะ คิมูเร่ 1,000 บาท กวักดำยังอยู่นะคะ อันนี้ 3,500 ไม้ด่างทั้ง2ยอด แต่ใบ ยอดใหม่ล่าสุดไม่ด่างนะคะ อันนี้ยังไงก็รับประกันว่าหัวใหญ่ หัวใหญ่เลี้ยว แล้วก็มาที่กางเขนอีกหนึ่งต้นที่หนูบอกว่าต้นมันกระแทก ใบมันกระแทกน้ำเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยหลอดใหม่เขาหรือเปล่า อันนี้ 1,200 นะคะ กางเขนด่างมิ้น อันนี้เริ่มเป็นหูแล้ว เริ่มเป็นหูแล้ว แต่น่าจะเป็นยอดใหม่เขาค่ะ น่าจะยอดใหม่เขา ไม่แน่ใจ ไม่ชัด โอเค อันนี้จะเป็นยอดใหม่เขาเนาะ 1,200 นะคะ กางเขนด่างมิ้น แล้วก็มาที่มอนมิ้น มอนมิ้นต้นนี้สวยมาก ฟอร์มสวยมากนะคะ หนูปล่อยอยู่ที่ 2,500 ต้นนี้ 2,500 2,500 นะคะ ไม้ยอด 5 ใบ ใบนี้ยังไม่ตึงดีเนาะ ยังไม่ตึง อันนี้ 2,500 นะคะ 2,500 บาท อย่างนี้เลย แล้วก็มาต่อพี่นาค อันนี้ก็เลกาซี่ อีกหนึ่งต้น ต้นนี้หน่อใหม่มาแล้ว อันนี้เบอร์สว่าง หน่อใหม่มาแล้ว ตัวนี้หนูยังไม่ได้ขายเนาะ ไว้ตั้งแม่ <laughs> ยังห่วงไว้ตั้งแม่อยู่ <laughs> อันนี้ พี่นาค พี่นาค โอ้ ด่างคาราเมลเลย อันต้นนี้ขอที่ 1,600 นะคะ พี่นาคด่างคาราเมล ใบใหม่ด่างนะคะ แต่เขายังไม่กัดสีเนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนรับ ฝากหนูเลี้ยงก่อนได้ เพราะว่า เนี่ยใบมันยังอ่อนอยู่เนาะ หนูยังไม่อยากให้เอาไปเนาะ ฝากหนูเลี้ยงก่อนก็ได้ แต่พิมพ์รับไปก่อน แล้วก็ ชำระเงินไว้ก่อนได้นะคะ ก็ฝากให้หนูเลี้ยงจนใบกลางแล้วตึงดี แล้วเดี๋ยวหนูส่งให้เนาะ แล้วก็มาไมยริ อันเนี้ย80นะคะ ไมยริด่าง 80 บาท แล้วก็จะมีอีกหนึ่งกระถาง กระถางนี้ขอที่100 100แล้วก็มากันที่บุษราคำ อันนี้อยู่ในกระถางหน้า8นะคะ อย่างนี้เลยหนูไม่ยกนะ อันนี้หนูปล่อยให้พี่ๆไปเลี้ยงต่อนะคะ นี้ขอที่ 1,000 บาทเนาะ ต้นใหญ่ๆเลย หนูซื้อมาไม่ได้ราคานี้นะ อันนี้หนูแบบ รู้ๆเนาะ รู้ๆแบบให้พี่ๆเอาไปเลี้ยงต่อกัน เพราะว่า หนูต้องการพื้นที่ เพราะช่วงนี้หนูเอามอนลงเยอะ มอนลงเยอะแล้วเขาจะไม่แบบมันอยู่แออัดไปเนาะ คือเขาได้แสงไม่พอนะคะ ก็เลยต้องโละไม้บางตัวออกนะคะ อันนี้ขอที่ 1,000 เนาะ แล้วก็มาเสน่ห์จันดำ เสน่ห์จันดำไม้ตอนะคะ อันนี้ขอที่800ฟอร์มกอเลยแต่พี่ๆเอาไปแบบ อันนี้หนูไม่ได้เติมดินเนาะ อันนี้แบบเป็นฟูลมิ้นเลย800พี่ๆเอาไป เติมดินหรือเปลี่ยนกระถางได้แต่หนูจะอัด กระดาษหนังสือพิมพ์ไปให้นะคะ อันนี้800 อันนี้ด่างน้อย ยังไม่ปล่อยดีกว่า แล้วก็มากันที่ต้นเล็กไม้ตอเหมือนกันนะคะ อันนี้ขอที่450นะคะ ด่างแบบนี้เลย ไม้ตอนะ450นะคะ อันนี้ก็450ไม้ตอเช่นกัน450บาท อันนี้เป็นไม้ตอไซส์เล็กแต่ลายดีมาก อันนี้ขอที่200นะคะ เราก็มาต่อกันที่มอนมิ้น มอนมิ้น ไม้วางข้อนะ มอนมิ้นไว้วางข้อ อันนี้ใบวางข้อนะคะ อันนี้ใบใหม่เนาะ ข้อเข้ามิ้นมิ้นอย่างนี้เลย อาจจะแบบกล้องอาจจะแบบไม่แบบหันไปหันมาพี่อาจจะเวียนหัวนิดนึงนะหนูทำงานคนเดียวนะคะ อันนี้ขอที่ 1,000 บาท ใบใหญ่ๆเลย 1,000 วางข้อ 1,000 นะคะ แต่อนาคตหนูคิดว่าอนาคตน่าจะ ไปไกลมาก อันนี้แบบ อีกหนึ่งกระถางนะคะ เป็นไม้วางข้อเช่นกัน อันนี้ก็ขอที่ 1,000 เนาะ คือแบบเปิดออกมาแบบสวยมาก 1,000 บาทนะคะ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งต้นไม้ฟอร์มแล้ว ไม้ทั้งหมด 4ใบกับอีกหนึ่งหลอดที่กำลังจะมาด่างแน่นอน หลอดนี้ อันนี้ 2,000 นะคะ 2,000 บาทเนาะ แล้วก็ วันนี้น่าจะแบบ มีเพียงเท่านี้เนาะ พอดีไม้บางตัวก็ออกไปแล้วในไลฟ์ของน้องเจมเนาะ ในช่องของน้องเจมนะคะ ส่วนมุมไม้บ้านยังไงก็ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนสะดวกเนาะ ไม้พยายามที่จะหมุนเวียนไปเรื่อยๆเนาะ อันไหนหนูปล่อยได้ หนูปล่อย อันไหนที่ทุนมาสูง หนูก็ต้องปล่อยที่ราคาสูงจริงๆเนาะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามไว้ทั้งสองช่องทางด้วยนะคะ ทั้งสวนมุมไม้บ้าน ทั้งบ้านย่าการ์เด้นนะคะ ก็ยังไงก็ วันนี้ขอตัวลาแล้ว สวัสดีค่ะ